สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดกลางเคหะร่มเกล้านะครับ พาทุกท่านมาชิมก๋วยจั๊บฮ่องเต้แม่บังอรเจ้าเก่านะครับ ซึ่งอยู่ในตลาดกลางนะครับ ร้านนี้เขา อร่อยแล้วก็ขายดีมากๆนะครับ ผู้ซื้อจะต้องมาต่อคิวนะครับ แล้วก็ ยืนรอเข้าคิวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมธรรมดา สี่สิบห้า พิเศษ ห้าสิบ เกาเหลาก็ ห้าสิบ นะครับ ตรงโน้นก็เป็นแม่บังอรนะครับ ที่กำลังทำอยู่ทางด้านโน้นล่ะครับ คุณผู้ชมครับเป็นก๋วยจั๊บเจ้าอร่อยของเคหะร่มเกล้าทีเดียวนะครับก๋วยจั๊บฮ่องเต้ แม่บังอรเจ้าเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปสั่งมาทานนะครับ แล้วก็รีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าอร่อยมากน้อยเพียงใดนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับถึงคิวที่ผมจะสั่งนะเอาของผมเอาพิเศษนะครับ พิเศษทุกอย่างเลยนะครับ อ่านี่คุณผู้ชมดูน่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก๋วยจั๊บฮ่องเต้แม่บังอรตลาดกลางร่มเกล้านะครับ นี่ก็เป็นเครื่องต่างๆนะครับ ซึ่งโอ้โหตุ๋นมาแบบ น่าอร่อยมากๆนะครับคุณผู้ชมนี่ ดูครับ น่าอร่อยจริงๆครับคุณผู้ชม นี่ อ่า แล้วก็ใส่น้ำซุปกับนี่ ดูครับคุณผู้ชม ชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้โห มาแล้วครับคุณผู้ชม ปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเติมเครื่องมาเตรียมที่จะมาพิสูจน์ความอร่อยแล้วนะครับก๋วยจั๊บแม่บังอรตลาดกลางร่มเกล้าเคหะร่มเกล้าครับ หลังจากที่ผมเติมเครื่องแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับคุณผู้ชมครับก๋วยจั๊บฮ่องเต้แม่บังอรตลาดกลางร่มเกล้านะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ โอ้คุณผู้ชมจุกๆเลย อือหือ อร่อยเด็ดเลยครับ นี่ก็เป็นไส้ เลือดก็ก้อนโตๆนะครับจุกๆเลยนะครับเลือด อือหือ ไส้นี้ให้แบบจุกๆเลยรสชาติอร่อยเด็ดมากครับ อันนี้เป็นหมูกรอบนะครับอันนี้หมูกรอบ หมูกรอบชิ้นโตๆครับ สรุปว่าก๋วยจั๊บแม่บังอรนะครับก๋วยจั๊บฮ่องเต้ของแม่บังอรนั้นเขาอร่อยจริงนะครับคุณผู้ชมครับท่านใดอยากมาทานก็มาที่ ตลาดกลางร่มเกล้าถนนเคหะร่มเกล้า ลาดกระบังนะครับซึ่ง ตลาดกลางนั้นจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจร่มเกล้านะครับหรือว่าสน.ร่มเกล้านั่นเองอยู่ข้างๆกันนะครับแล้วร้านก๋วยจั๊บฮ่องเต้ก็จะอยู่ภายในตลาดครับเดินเข้ามาจะเห็นเลยมาเช้าๆก็จะเห็นคนยืนต่อคิวรอซื้อกันเลยนะครับแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับ